บีไบรท์บียัง บาย Bangkok Laser Clinic
มีความสุขค่ะสวยเวอร์ค่ะ
สวยเวอร์นะคะแล้ว
คุณอุ้มเนี่ยตอนแรกเลยที่คุณอุ้มจะมีความกังวลเนี่ยคือจะเป็นสิวเรื้อรังมาประมาณ ห้า ปีอ่าที่บอกว่าได้ผ่านการรักษามาตั้งแต่เป็นนักศึกษาปีสองก็จะรู้สึกว่าเป็นสิวเรื้อรังมาเรื่อยๆณวันที่ได้เจอกันเนี่ยก็สิวอุดตันก็จะเยอะมากเลยเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าเป็นเหมือนเหมือนเป็นผดอะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสิวเป็นร้อยเลยนะคะแล้วก็ แล้วก็จะมีเรื่องของรอยเยอะเนาะสิวแล้วก็รอยนะคะแล้วก็ที่ที่น้องอุ้มกังวลอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องบอกว่า
อืม
แบบรู้สึกว่าตัวเองอะหน้าบาน
ไหนน้องอุ้ม
อ่า ตอนนั้นน่ะนะก็จะกังวลว่าตัวเองหน้าบานแล้วก็อันที่สี่ก็คือจะกังวลว่ากังวลเรื่องตาชั้นเดียว
อืม ค่ะ
อ่า
อืม
ซึ่งตอนนี้สี่ปัญหาหลักที่ที่น้องอุ้มกังวลเนี่ยก็คือได้รับการแก้ไขแบบเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องสิวเนี่ยที่แบบเป็นสิวเหมือนสิวอุดตันสิวผดเต็มหน้าเป็นร้อยเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือได้เคลียร์ไปละเนาะแล้วก็เรื่องเรื่องสิวเนี่ยเราก็ทำเป็นโปรแกรมดูแลเรื่องของสิวครบวงจรนะคะก็มีตั้งแต่การทำทรีทเมนต์เคลียร์สิวนะคะแล้วก็มียาทายารับประทานตามขั้นตอนการรักษาไปเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องของรอยแล้วก็เรื่องหน้าไม่ใส
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รอยจากสิวแล้วก็เรื่องหน้าไม่ใสที่ที่น้องอุ้มกังวลเนี่ยเราก็ใช้เป็นตัว Dual Yellow
อืม
ซึ่งเป็นเลเซอร์แสงสีเหลืองกับแสงสีเขียว
ค่ะ
ในการที่ปรับสภาพผิวหน้าฟื้นฟูสภาพผิวหน้าแล้วก็จัดการเรื่องของรอยซึ่งน้องอุ้มก็จะรู้สึกว่าโอเค แบบมั่นใจที่จะเหมือนไปไหนแบบหน้าสดได้
แล้ว
เนาะ
มันช่วยได้ค่ะตอนแรกหนูมีแผลเป็นตรงนี้อีสุกอีใสแตก
อ๋อ
มันตื้นขึ้นตั้งแต่ทำได้สองครั้งชัดเลยค่ะว่าแบบตื้นขึ้นแม่ทักเลย
อืม ทำทำทำอะไรคะทำ
ดูโอเยลโล่อะ
ดูโอเยโลอ๋อ
อ่า ก็คือมันช่วยกระตุ้นเรื่องของคอลลาเจนได้เหมือนแบบอย่างสมมุติว่าอ่าคนที่เหมือนรูขุมขนกว้างหน่อยหรือว่าผิวมีความหย่อนคล้อยลักษณะเนี้ยค่ะก็คือจะรู้สึกว่ารูขุมขนเราดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะรู้สึกว่ารูขุมขนดีขึ้นเนาะ
เล็กลง
อ่า
แล้วเรื่องตาล่ะคะคุณหมอ
อ่า เสร็จปุ๊บเรื่องตานี่ก็ ก็เปลี่ยนเยอะตาสองชั้นก็สวยรับกับหน้าเขาอันเนี้ยเรื่องตานี่เปลี่ยนเยอะเลยก็ทำให้
มันดูชัด
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหมือนว่าเขากล้าที่จะเหมือนหน้าสด ในการออกไปไหนเพราะว่าพอพอตาเปลี่ยนก็เนาะเปลี่ยนเยอะ
หน้าก็เลย
แล้วก็อันที่สามก็เรื่องของหน้าที่เล็กลง
ค่ะ
ก็ได้รูปอะก็คือหลักๆสี่ปัญหาที่เขากังวลแหละก็คือสิวแล้วก็รอยรอยสิวแล้วก็หน้าไม่ใสอะเนาะแล้วก็อันที่สามก็ที่รู้สึกว่าหน้าบาน
ค่ะ ค่ะ
กับอันที่สี่ก็คือเรื่องของตาที่รู้สึกว่าแบบ
อืม
ตาอาหมวยเนี่ยตาชั้นเดียวแต่ชั้นเดียวแบบแนวตาตกอะ
ดูไม่โต อืม ค่ะ
หนังตาตกอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็ดูแบบไบรท์เนาะ
หางตาตกอะไรประมาณนี้
มันก็จะเปลี่ยนแปลงชัดเจน
คุณผู้ชมเห็นเหมือนดิฉันไหมคะว่า หน้าของคุณอุ้มไม่ได้บานเลยนะคะ แต่ว่าต้องย้อนกลับไปดูเมื่อเทปที่แล้วว่าที่น้องอุ้มบอกว่ามีกังวลเรื่องของหน้าบานนั้นเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะคะ จะได้เห็นข้อแตกต่างด้วย